อขอกราบคารวะหัวใจนักต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินทุกท่านค่ะและขอทักทายสวัสดีไปยังพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะทางสถานีโทรทัศน์บูสกายและเวทีแนวร่วมประชาชาติเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนปป และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำลังลิงก์สัญญาณที่เวทีนี้ไปถึงพี่น้องพี่น้องเอ้ยเรายังกินอิ่มนอนอุ่นนะคะพี่น้องที่รักเพราะว่าพลังของคนดีเนี่ยมันทำให้สัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในร่างกายของรัฐบาลนี้ดิ้นพลาดเลยค่ะ ความจริงแล้วสเสน์ได้คุยกับผู้ใหญ่สาธิตเมื่อวานนี้นะคะว่าจะมาเวทีนี้เนื่องในวันกรรมกรสากลแต่จะมาพูดสองเรื่องที่เป็นสาระสำคัญเมื่อวานนี้ต้องขอกับขอบคุณพี่น้องมวลมหาประชาชนและกำนันสุเทพเทือกสุบันพร้อมคณะกรรมการกปป,ปส ที่กล้าหาญและเดินอย่างสง่าผาเผยไปพบกับกรรมกรผู้ใช้แรงงานที่หน้ารัฐสภาทำไมต้องบอกว่ากำนันสุดเทพพร้อมคณะกรรมการกปปสและมวลมหาประชาชนเดินทางไปอย่างสง่าผาเผยเพราะว่าปีนี้ คณะกรรมการสมานฉัน์แรงงานไทยและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ซึ่งมีพี่น้องผู้ใช้แรงงานสาภาพแรงงานในทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพและเป็นแนวหน้าของกระบวนการแรงงานไทยและได้รับการยอมรับไปทั่วโลกไม่ได้ยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลทรราชแต่ได้ยื่นข้อเสนอต่อกำนันสุเทพและกปะปศค่ะ พี่น้องที่รักเมื่อวานนี้การจัดกิจกรรมของพวกเรายิ่งใหญ่และมีพลังมากพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ทุกทุกปีจะตั้งตารอวันกรรมกรสากลเป็นวันที่ประกาศเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของคนทำงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานกายแรงงานสมองเพราะว่ากิจกรรมนี้ ได้เกิดขึ้นมาร้อยกว่าปีแล้วถ้าดิฉันจำไม่ผิดอ่านในประวัติศาสตร์ก็ประมาณ128ปีซึ่งกรรมกรทั่วโลกได้มีการเฉลิมฉลองพร้อมกันในแต่ละประเทศก็มีกิจกรรมต่างๆกันไปแต่ในทุกๆปีผู้ใช้แรงงานผู้นำของกระบวนการแรงงานจะต้องนำข้อเสนอข้อเรียกร้อง ของคนงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการคุณภาพชีวิตเรื่องค่าจ้างเรื่องกฎหมายที่ยังไม่เป็นธรรมของพี่น้องผู้ใช้แรงงานไปยื่นต่อรัฐบาลแต่ในปีนี้เป็นมติของคณะกรรมการสมานฉันแรงงานไทยและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนื่องจากว่าสององค์กรหลักใหญ่นี้ ได้มีมติเข้าร่วมขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งดังนั้นไม่มีเหตุผลใดที่จะไปยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลที่หมดอำนาจและโมฆะเป็นทรลาชเนื่องจากว่าไม่ยอมรับอำนาจศาลและขณะนี้ได้เหมิมเกิมในการที่ทำร้ายประชาชน ที่ชุมนุมอย่างสงบป,ปราศจากอาวุธนี่คือที่มาของพี่น้องผู้ใช้แรงงานดังนั้นสิ่งที่พวกเราได้เรียกร้องต่อมวลมหาประชาชนเช่นเดียวกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ต้องการเห็นการปฏิรูปประเทศไทยการปฏิรูปการเมืองที่มีหลักใหญ่ๆใ,ในการนำเสนอ กปป,ปสนั่นคือการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนงานกฎหมายที่มีช่องว่างเหลื่อมลำ้ำและไม่เป็นคุณต่อลูกจ้างและรายจ้างจะต้องได้รับการแก้ไขเมื่อวานนี้กำนันสุเทพพูดชัดเจนว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้นควรจะได้ยกระดับคุณภาพชีวิตให้เทียมเทียบเสมอกับอาชีพอื่นเพราะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ และตอนที่ท่านไปเรียนอยู่เมืองนอกเมืองนาไปศึกษาหาความรู้ท่านก็ไปเป็นกรรมกรไปใช้แรงงานเช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้ถ้าเราเห็นความเสมอกันในฐานะมนุษย์ในฐานะที่เรามีศักดิ์ศรีแน่นอนทุกคนอาจจะอยู่ในสถานะที่มีอาชีพแตกต่างกันไป แต่ความเป็นคนความเป็นมนุษย์ที่จะต้องการเหมือนเหมือนกันจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ดังนั้นวันนี้ที่น้องคนงานที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่น้องที่เป็นกรรมกรแบกหามที่น้องที่ประกอบสำม,มาอาชีพพี่น้องที่อยู่ในกิจการ ไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ตามรวมไปถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ขับมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างประกอบอาชีพแท็กซี่พี่น้องที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายสิ่งที่พวกเราต้องการก็คือว่าวันนี้ชีวิตของคนงานตกต่ำเป็นอย่างยิ่งคุณภาพชีวิต ไม่ได้มีเสมอกันและสวัสดิการทางสังคมก็ยังไม่เอื้ออํานวยให้พี่น้องนั้นมีชีวิตที่อยู่ดีกินดีจึงอยู่ที่พวกเราขนานนามกันว่าคนงานก็ยังเป็นคนส่วนใหญ่ที่ยากจนเมื่อยากจนแล้วคนงานผู้ใช้แรงงานรวมไปถึงเกษตรกร,ร,กรชาวไร่ชาวนาก็เลยตกเป็นเหยื่อทางการเมือง และถูกมอมเมาหลอกลวงและจกฉวยผลประโยชน์นักการเมืองต้องเข้ามาทำมาหากินและอ้างอิงว่าจะทำเพื่อคนจนสิ่งเหล่านี้จึงทำให้เกิดประชานิยมและเราก็เห็นแล้วว่าประชานิยมนั้นสร้างความหายนะให้กับพี่น้องคนไทยวันนี้ประชานิยมไม่ว่าจะเป็นโครงการทุจริตจำนำข้าว ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างที่มากับประชานิยม300บาทถึงแม้นค่าจ้างขึ้นมากขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีการควบคุมราคาสินค้าไม่มีการที่จะปรับนะท่าแรงให้มันสอดคล้องกับค่าของชีพในปัจจุบันพี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ต้องได้รับชะตากรรมที่ย่ำแย่อยู่เช่นเดิมนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องเห็นการเดินหน้า ในการปฏิรูปประเทศพี่น้องคนงานที่รักพี่น้องที่ติดตามอยู่ในขณะนี้พี่น้องทราบดีว่าการเมืองการเลือกตั้งแน่นอนในสังคมโลกการเลือกตั้งความเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าในประเทศไทยนั้นมันยังมีความสามาญยังมีพวกนักเปลงคุมซอยยังมีพวกโจรห้าร้อที่เห็นเงิน แล้วนําเงินราคาถูกมาซื้อสิทธิขายเสียงโดยเฉพาะพี่น้องผู้ใช้แรงงานชาวนาชาวนาคนยากจนเราไม่ได้ดูถูกเงินจํานวนนั้นและไม่ได้ดูถูกพี่น้องว่าพี่น้องไปเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าแต่อยากจะบอกว่าวันนี้เราหลีกไม่พ้นของกระบวนการที่คมคู่คุกคามบอกว่าต้องเลือกคนนั้นต้องเลือกคนนี้ เราต้องกลับไปบ้านต่างจังหวัดเราต้องเกณฑ์คนไปเราต้องเสียเวล,เวลาเสียงานเสียการแต่เราก็ถูกบังคับให้ตัดสินใจวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการของประชานิยมระบบทุนสามานที่เราเห็นกันอยู่มาทุกปีทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งสิ่งที่พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้นำเสนอต่อกปปส และเรียกร้องต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกสาขาอาชีพให้เข้ามาร่วมเคลื่อนไหวผลักดันนั่นก็คือเรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และเราจะต้องมีการปฏิรูปการเมืองโครงสร้างการเข้าสู่อํานาจพี่น้องผู้ใช้แรงงานในทุกสาขาอาชีพจะต้องมีตัวแทน จะต้องถูกนำเสนอเรื่องที่เกิดขึ้นจริงด้วยตัวของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเองและกฎหมายอีกหลายเรื่องที่เรายังถูกจํากัดสิทธิอยู่ในขณะนี้ที่ล่าสุดได้มีการพูดถึงกันนั่นก็คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมการแก้ไขกฎหมายแรงงานสัมพันธ์กฎหมายพนักงานรัฐวิสาหกิจเรื่องคัดค้านการแปลรูปรัฐวิสาหกิจทุกรูปแบบ และพี่น้องที่เกิดาจากการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานก็จะต้องมีโรงพยาบาลมีแพทย์มีหมอมีสถาบันที่สามารถวินิจฉัยโรคได้สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่พวกเรานำเสนอมาแล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันเมื่อวานนี้มีพี่น้องจากสาภาพแรงงานกลุ่มภาคตะวันออกกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรี พี่น้องในอุตสาหกรรมรถยนต์ยานยนต์พี่น้องที่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหลายพันคนรวมทั้งมวลมหาประชาชนที่ได้ไปอยู่บนเวทีแล้วได้ประกาศเจตนาลมร่วมกันแล้วก็มีกิจกรรมนะคะที่สนุกสนานพี่น้องก็คงได้รับการถ่ายทอดผ่านทีวีไปแล้วเมื่อวานนี้สิ่งที่พวกเราอยากจะยืนยันกับพี่น้องมวลมหาประชาชน และทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพว่าวันนี้เราจะต้องหยุดประชานิยมของทุนสามานและเราจะต้องกำหนดอนาคตของตนเองให้สมกับเราได้ทุ่มเทพลังแรงกายแรงใจยาดเงื่อแรงงานของเราในการสร้างพภกระพับในสังคมนี้เสื้อผ้าอาภรณ์ตึกรามบ้านช่อง พี่น้องรวมทั้งข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจท่านก็คือผู้ใช้แรงงานเช่นเดียวกันพี่น้องเห็นไหมว่าเมื่อเราก้าวมาถึงขั้นนี้แล้วเราได้รวมกันเป็นกปป,ปสเราต่างลดช่องว่างของชนชัน้นเราไม่ได้แบ่งแยกวันนี้เวทีนี้ถนนเส้นนี้ ล้วนแล้วแต่มีเท้ามีขามีแขนมีมือมีหัวสมองและถ้าเราจะบอกว่าพวกเรานั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเดินกันไปล้วนแล้วมาจากตีนของประชาชนทั้งสิน้นมาจากตีนของเราเองมาจากตีน ความเลวหลายของรัฐบาลที่โมกะได้สร้างความน่าละอายใจและน่าอดสูให้กับบ้านนี้เมืองนี้มามากเกินพอแล้วพี่น้องนี่รักโครงการยุจจริตจำนำข้าวไม่ยอมรับอำนาจศาลวันนี้ดิฉันติดตามข่าวเห็นข้อความนี้แล้ว ถามว่าเรายังจะปล่อยให้คนชั่วคนเลวบริหารบ้านเมืองได้อย่างไรคุณถาวรซึ่งเป็นนักกฎหมายขึ้นมาประกาศอ่านบนเวทีว่าแกนนำกอปอปอสอได้ถูกข้อกล่าวหาเป็นกระบฏและกำลังจะแจ้งเพิ่มเติม ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยการยอมรับว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นถูกต้องแต่คดีความจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยไปว่ากันตามกติกาแต่วันนี้ปป,ปชองค์กรอิสระที่จะต้องไต่สวนชี้มูลความผิดต้องทำหนังสือถึงสภาทนายความ เรียนต่อสภาทนายความว่าทันนายความที่มาทำหน้าที่แทนนายกคมคู่คุกคามพี่น้องโหให้กับความสามานาเถื่อนของพวกนี้หน่อยหลักประกันของประชาชนอยู่ตรงไหนนี่ไงกฎหมายเสมอกัน นี่ไงความเป็นมนุษย์เสมอกันคุณบูดไม่ใยเหรอสองมาตรฐานความเหลื่อมลำ้ำไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วไอ้วิธีการเฮงซวยต่ำซามสะถุนเนี่ยมันมาจากคนหรือจากเดรจาน คุณเลียงหน้าแล้วอ่านแถลงการคนนี้คุณบอกว่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้คุณกำลังจะเดินหน้าในการหวงคืนมหาไทยขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครรักษาดินแดนดิฉันอยากจะย้อนกลับไปและเชื่อว่าพวกคุณดูอยู่ พวกคุณนั้นหัวงอกและหัวจะไม่พีผมมากกว่าดิฉันเยอะเลยรวมกันก็จะหมื่นปีอยู่แล้วแกจะตายคายอยู่แล้วรู้หรือเปล่าวันที่หนึ่งธันวาคมปีห้าสองพห้าดิฉันอยู่บนเวทีอาสาสมัครรักษาดินแดน ดิฉันมีภาพเสียดายมากวันหน้าดิฉันจะเอาภาพต่างๆเหล่านั้นมาให้ดูมาขึ้นเวทีตรงนี้แล้วคุณจะได้เห็นอาสาสมัครรักษาดินแดนเป็นผู้ใหญ่มาจากต่างจังหวัดหอบเสือ้อผืนหมอนใบพัดลมมัดลมมาๆมากองข้าวตังข้าวแห้งกระเตงกระเตงเขาอยากจะออกจากมหาไทยต้องนานแล้ว เพราะคุณเอาเขาไปกักขังเหมือนสัตว์ไม่ใช่คนเขาเขียนจดหมายบอกให้ดิฉันเป็นคนอ่านว่าถ้าเปลี่ยนแปลงปฏิรูปได้อย่าลืมเบี้ยเลี้ยงอนาณาหนูฟังและแหกหูแหกตาดูซะก่อน 800กว่าคนเออัดยัดเยียดดิฉันเชื่อว่าท่านเหล่านั้นจำดิฉันได้ดีและถ่ายรูปร่วมกันเชื้อเชิญพูดคุยไม่มีใครแสดงความมาหังกามีแต่คนอยากกลับบ้านเพราะมันเออัดยัดเยียดมันอยู่กันยังมีคนตายมีคนเจ็บป่วยเสียชีวิตและกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เช่นเดียวกันลุงกำนันเอ้ย ผู้ใหญ่เอ้ยกลับไปดูลูกบ้านที่เขาถูกโกงจากการทุจริตจํานำข้าวเถอะพ่อคุณพ่อคุณเอ้ยช่วยกลับไปดูลูกบ้านที่ถูกรัฐบาลยุดนี้โกงที่ถูกหลอกลวงถูกผักวันประกันบุง่งกลับไปดูเพราะว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านมาจากประชาชนชุมชนในท้องถิ่นมีเกียตรติมีศักดิ์ศรีญาติพวกเราอยู่ตามต่างจังหวัดล้วนแล้วแต่ถ้าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาก็จะได้รับการยอมรับจากลูกบ้านเขาก็จะคัดเลือกผู้ใหญ่กำน,นัน หัวหน้าหมู่บ้านชุมชนเชเกเช่นเดียวกับเราที่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้รับการยอมรับแต่อย่าให้เกียรติภูมิของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านของกระทรวงมหาไทยกระทรวงมหาไทยกลมวะยาดํารงราชานุภาพท่านสลักไว้บนแผ่นหินตรงอนุสาวรีย์ว่า กระทรวงมหาไทยบำบัดทุกบำลุงสุขดิฉันเรียนไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการท้องถิน่นของกระทรวงมหาไทยแต่ไม่ใช่กำนันผู้ใหญ่บ้านขี้ข่าของจารุพงเ์เลืองสวน จำได้ไหมเขาต้องการแบ่งแยกประเทศแบ่งแยกดินแดนประกาศไปทั่วโลกว่ามีอาวุธคิดดูมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรียังลดตัวมาเป็นนายทะเบียนปืนแจกแจงลิ้นชอละว่ามีปืนอยู่ทิบร้านะบอก แล้วศักดศรีจะอยู่ตรงไหนเพราะอีกไม่กี่วันกระแสไม่ตอบรับพี่น้องคนเสื้อแดงชาวไล่ชาวนาพี่น้องแรงงานไม่ได้ให้การสนับสนุนอาจจะมีบ้างแต่ไม่ใช่ของขบวนการภาคประชาชนที่เขาเห็นความถูกต้องและเป็นธรรมมีบางส่วนเท่านั้นอันน้อยนิด ที่พวกเรารู้จักสันดานพวกนี้ดีว่าหิวกหายกันขี้ข้าขนาดไหนอยู่ในองค์กรมันยังไม่มีวินัยเลยอยู่ในสหาภาพมันยังทำมาหากินเก็บเล็กเก็บน้อยเอาเปรียบชนชั้นเดียวกันเลยแล้วมันจะมีหน้าอะไร ไปปกป้องประโยชน์ของชาติและประชาชนคนไม่ซื่อสัตย์ไม่ต้องมาตีฝีปากพูดดังนั้นวันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาทั้งหลายเราอยากจะเรียนกับท่านด้วยความเคารพ ว่าเราอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยมีพี่น้องข้าราชการกระทรวงมหาดไทยอดีตข้าราชการ,กรเกษียณแล้วลูกหลานของเราที่ยังทำหน้าที่อยู่ทำไมท่านเหล่านั้นถึงได้สนับสนุนแนวทางปฏิรูปการเมืองเพราะเขาเบื่อการโยกย้ายข้าราชการนักการเมืองมาไม่กี่วันชี้โน่นชี้นี่ ทำงานไม่เป็นเอกสารดูไม่เป็นทําอะไรก็ไม่ได้นอกจากอาศัยงบประมาณแล้วก็ไอโต๊ะบันโต๊ะไอ้ขี้ข้าเย้ยทำไมข้าราชการถึงไม่มีทุกกระทรวงมีทุกทบวงกรมมีข้าราชการที่กเกษียณแล้ว มีลูกหลานท่านบอกว่าถ้าไม่รื้อระบบนี้น่าเห็นใจชาวมหาไทยมากเกียรติภูมิศักดิ์ศรีแทบจะไม่มีเหลือแล้ววันนี้ทำไมเขาต้องไปปลุกระดมกำนันผู้ใหญ่บ้านทำไมต้องไปเอาอ,อสอทำไมต้องไปเอาหน่วยต่างๆที่ไม่ได้เป็นข้าราชาการที่ทำงานอยู่ในกระทรวงมหาดไทย เหตุผลคืออะไรเหตุผลคือมีบางคนมีบางกลุ่มที่กลัวเสียอำนาจกลัวความเป็นหัวคะแนนกลัวจะไม่ได้ซ่องสุมกันกลัวไม่ได้งบประมาณกลัวไม่ได้เบี้ยใบหลายทางที่มาจากการทุจริตคอร์รัปชันใช่หรือไม่ เพื่อเรียนกับพี่น้องมวลมหาประชาชนและพี่น้องที่เห็นความถูกต้องความเป็นธรรมความจริงวันนี้เกิดอะไรขึ้นความผิดถูกชัว่วดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราก็ต้องยืนหยัดยืนยันคดีความเราก็ต้องยอมรับอย่างเป็นเหตุเป็นผลเราไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้กล่าวหาใคร แต่ทุกขั้นตอนร้วนมีเอกสารมีหลักฐานยืนยันและรัฐบาลโมคฆะนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้จึงจะใช้กองกำลังการปุกระดมให้คนไทยมาเกณฑ์ฆ่ากันเองนี่คือความหน่าอายแก่ใจ,ใจหน้าตาายหน้าด้านหมดปัญญาเอกสารไม่ยืนสารไต่สวนไม่ไป เลื่อนนัดแล้วแต่ยังมีหน้าบุกระดมให้คนไทยเกียรติชังกันจะมีหน้าเยียบอยู่แผ่นดินไทยอยู่ทำไมเราเรียกร้องความสามคัคคีความรักของคนในชาติไม่มีสีไม่มีเราไม่มีฝ่ายมีแต่ดีกับเรว ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะเขาเปลี่ยนแผนจากที่จะมา5ถึง7เป็นวันพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่ากระทรวงมหาไทยที่เราไปยืนหยัดอยู่นั้นเป็นความชอบธรรมของประชาชนก็ไปร่วมกันต้อนรับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอสและหลายๆคน ที่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาเยือนกระทรวงมหาไทยก็ขอเชิญพี่น้องมวลมหาประชาชนด้วยนะคะพวกเราจะทำอาหารข้าวปลาไว้ต้อนรับเวทีก็จะมีดนตรีศิลปินที่รักชาติรักแผ่นดินวันนี้น้องมดผู้ประสานงานบอกว่าพี่สเสน่ห์ร้องเพลงด้วยนะคะเวลาไม่มีแล้วคะ่ะแต่เนื่องจากว่าเราเอาเป็นว่า เป็นเพลงสั้นๆก็แล้วกันนะคะเพราะถ้าเกิดไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังก็จะนอนไม่หลับอีกแล้วค่ะนิดเดียวอนะคะพี่น้องเอ้ยความขับแค้นครั้งนี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกลงดุดดังพายุโหมเราจะลุกขึ้น สู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวาจะวายเราก็จะพีความขับแค้นคั้งนี้จงแปลเปลี่ยนเป็นพลังให้กล,ากล้าแกร่งดุดดังฮายุโหมเราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม่ชีวา จะวายเราก็จะพรีขอให้ใจชนะเป็นของมวลมหาประชาชนเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินขอให้เราต่อสู้ร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหลชใจชนะเป็นของเราแน่นอนพี่น้องเลยขอ,ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเสดหงทองดังๆปมือหน่อย